โอ้ท่านผู้ชมที่เคารพท่านผู้ชมที่เคารพครับชมรมอารยธรรมสกลนคร วันนี้ก็เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งจากร้านหนึ่งเอ่อข้าวเหนียวหมูปิ้งจาก บ้านธาตุนะครับ เอามามอบให้กับชมรมเออมอบให้กับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรที่มาขุดพิสูจน์ว่าฐานของสะพานขอมตัวนี้เป็นยังไงก็เมื่อวานผมมานะ ก็น้ำไม่มี แต่พอวันนี้น้ำมันซึมออกมาเนาะ โอ้ดีมากเลย ก็จำไปไดโว มา ทำการดูดน้ำออกซะก่อนพี่สายันน้ำมันท่วม มันขึ้นไวทุกวันบ่
ทุกวันเลยครับ
โอ
มาทุกวัน
้ ก็หน้าฝนเนี่ยเนาะ
น้ำมันท่วมอยู่แล้ว
เออ อืม ไอ้ที่ขุดนี่ อันนี้กี่วันแล้วนี่สามวันได้ไหม
สามวันได้
โอ้เก่งเนาะ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้รถเลยบ่
ไม่ใช่เลย
ใช้คนนี่นะ
คนเนี่ย
โอ้แล้วตัวตัวที่เห็นนั่นเป็นของเก่าใช่ไหมหรือยังไง
ของเก่าของเก่า
ไอ้ที่อันที่เห็นตรงตรงกำแพงนั่นนะเป็นเป็นอิฐเก่าหรืออิฐใหม่ครับ
ไหนครับผมก็เป็นศิลาแลงนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่าหรือใหม่
ตัวนั้น เป็นศิลาแลงเนาะ
ครับผมมันเป็นศิลาแลง
เป็นศิลาแลงโอ้แล้วช่องนั้นล่ะ
มันเป็นช่องเว้นเว้นเว้นอย่างนั้น
แปลว่าดินถมเนาะ
ครับผม
โอ้ครับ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 เอาเดี๋ยวก็กว่ามันจะรอบนี่เนาะ
โอเค
ก็จะได้รู้ว่ามันโอ้เป็นเป็นเดือนผู้ไหนนี่
ได้นะครับ
ว่าไม่ใช่พี่สายันจะได้เมียอีกคนบ่นี่ <laughs> อ้าวผู้สาวสกลคนไหนจะมาสนใจพี่สายันเด้อรักรักหนุ่ม รักหนุ่มอะไรนะเอ่อรักรักหนุ่มศิลปากรหน่อยนะเออ เอ๊ะอาบน้ำหรือยัง
ฮะ
อาบน้ำ
โอ้อาบแล้วครับ
นั่นเขาว่าอาบน้ำหนองหานระวังนะได้เมียไหน <laughs> อ้าวหันมาโบกมือบ๊ายบายว้าวขอบคุณครับ